เอามาเบิงที่นี่น้องแนนหิวไปช่วงแลงๆแบบนี้อ่านข่าวไป
กะจักหน่อยอยู่ค่ะ <laughs> ค่ะ
ท้องก็เริ่มฮ้องนะคะสิพาไปกินบะหมี่เกี๊ยวยักษ์ค่ะ
อืมค่ะ
ซึ่งบะหมี่เกี๊ยวยักษ์นะคะของเฮียปอเป็นจากรุ่นพ่อถึงรุ่นลูกคุณได้ค่ะ กับเกี๊ยวคำโตๆจุกๆแน่นๆ อัดแน่นด้วยเนื้อหมูค่ะ ขายมาโดนถึง 37 ปีไปเบิ่งกันค่ะ นี่ล่ะค่ะ นายสราวุธเบญจมะธำรงอายุ 37 ปี เป็นเจ้าของร้านบะหมี่เกี๊ยวหยกยักษ์ค่ะ หรือว่าเฮียป้อกำลังลวกโอ้ยอันนี้มีหยกอีหลีพูนะ
โอ้เพิ่นว่าอันส่วนใหญ่อั่นค่ะพ่อค้าผู้ชายนี่เฮ็ดกับข้าวแซ่บเดะเพิ่นว่า
เป็นตาแซ่บแท้ เป็นตาเส้นเหนียวนุ่มเนาะ แม่นบ่
ค่ะ
ลูกค้าสั่งนะคะกะทั้งสั่งนั่งกินอยู่ร้านแล้วก็สั่งกลับบ้านพร้อม เอกลักษณ์ของเกี๊ยวที่ร้านเพิ่นนี่บ่คือร้านอื่นเด้
โอ
อุ้ยพูน่ะ
้
เป็นตาแซ่บแต่เพิ่นใส่แป้งสีเขียวค่ะเกี๊ยวเนี่ยได้มาจากการผสมใบเตย เอาไปห่อกับใส่หมูเฮ็ดเป็นเกี๊ยว
อ๋อเลยเป็นสีเขียว
นี่ล่ะค่ะ นี่สิออกเป็นสีเขียวๆเป็นตาหอมเนาะน้องแน่เนาะอุ้ยน้ำซุปร้อนๆเอามาเป็นตาแซ่บแต่
ค่ะ โอ้ย ทรงคือจั่งกินผักตลอดตัวนี้ <laughs> ค่ะ
เกี๊ยวนี่ใหญ่ขนาดประมาณลูกปิงปองพุ่นเด้ป๊าดในนั้นก็อัดแน่นไปด้วยเนื้อหมูค่ะ
โอ้ ค่ะ
ทั้งแน่นทั้งนุ่มทั้งอร่อยเพิ่นว่า เป็นอีกหนึ่งร้านที่มีลูกค้าเข้าไปใส่บริการตลอดทั้งมื้อนะคะ เจ้าของร้านเพิ่นเว้าให้ฟังค่ะว่าแต่เก่านี่ขายอยู่ภายในถนนรวมจิตพ่อกับแม่นี่เปิดร้านขายมาโดนแล้ว ต่อมานะคะ เพิ่นก็เลยได้หันมาเปิดร้านเป็นของเจ้าของเป็นสาขาที่2 ป๊าดมาคำใหญ่แถมมาตอนใหญ่แถมขายมาเป็นเวลา
ค่ะ
6 ปีแล้ว เอกลักษณ์นะคะก็ถือว่ามีเส้นบะหมี่หยกเนี่ยละแล้วก็เกี๊ยวนี่คำโตมาก
อ๋อ
โอ้ยเกี๊ยวใบเตยเนาะ
ป๊าด เอาเข้าปาก
เป็นตาแซ่บหลาย
อันเอิ้นว่าหยังอ้าปากตาใหญ่ทอห่านเลยเดะนี่แม่นค่ะ
อ่านไปก็กลืนน้ำลายค่ะ
<laughs> เพิ่นบอกว่าเส้นเนี่ยเฮ็ดสั่งเฮ็ดพิเศษเด้ค่ะพี่นก
แบบใดเนาะ
เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านเพราะว่าบ่ได้รับเส้นหมี่หยกมาจากทางอื่นเฮ็ดเอาเองเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นเอกลักษณ์มากว่า37ปีแล้วแล้วก็เอกลักษณ์สำคัญที่พี่นกว่าเมื่อกี้นี่ล่ะ
ค่ะ
เกี๊ยวยักษ์นะคะ ส่ำลูกปิงปองพะนะว่าป๊าดสั่งมา3ลูกก็สิบ่อิ่มซะบ่นี่ฮึนะคะแผ่นเกี๊ยวนี่ก็บ่คือหม้องอื่นหม้องอื่นส่วนใหญ่เราเห็นสีหยังคะสีเหลือง
คุณน่ะโอ้ย สีเหลืองค่ะ
แม่นค่ะพี่นกเพิ่นก็เอาสีเขียวมาเฮ็ดเพิ่นว่าเอาห่อเนื้อหมูบดนี่ล่ะเหนียวนุ่มเอาไปโอ๊ยโอ๊ยๆตายๆ
<laughs>
<laughs> เพิ่นก็สิว่าน้องแนนอ่านข่าวไปเป็นหยังเนาะเห็นผู้สื่อข่าวเราค่ะโอ๊ยอ้าปากบักใหญ่เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าแต่ละมื้อนี่ลูกค้าเข้ามาอุดหนุนกันหลายเลยทีเดียวมากที่สุดก็เกี๊ยวยักษ์คำโตคำใหญ่ๆนี่ล่ะค่ะเนื้อแน่นๆเด้งๆนี่ล่ะราคาค่ะพี่นก
ค่ะเท่าใดคะ
คุณผู้ชม ชามละ55บาท
อ
อ๋อื
ม
พอกินอยู่เด้ค่ะนี่
ค่ะ
บะหมี่เกี๊ยวหยกยักษ์เฮียป้อนี่เนาะค่ะ ร้านอยู่ที่ถนนพิมพสุดตัดถนนกลางเมือง แถวแถววันเวข้างโรงแรมขอนแก่นโฮเทลว่าซั่นค่ะ
ค่ะ
พี่นกเขาต้องไปพิสูจน์เด้ ร้านสิเปิดตั้งแต่9 โมงจนว่าฮอด3 ทุ่มหยุดมื้อเดียวก็คือวันอาทิตย์
ค่ะ
หรือว่าสิสอบถามรายละเอียดก็ได้ค่ะ 087 438 4169 อีกครั้งค่ะ
ค่ะ
087 438 4169
กสิบ่ถามดอกพอถามสูตรแล้วกสิบ่บอกกสิโทรไปสั่งเนี่ยแหละค่ะ
สงสัยสิเป็นแนวนั้น
เอาจำเบอร์ไว้แล้วโทรไปสั่งเอาเส้นใดนะคะจากชามนะคะ ไปจากคน
เกี่ยวเราคือตาสะอ่อนแท้
เออต้องไปลองค่ะ
เฮ็ดจังใดเอ้าเฮาเลิกอ่านข่าวแล้วนี่เฮาไปซะเป็นหยังค่ะถนนกลางเมืองเพิ่นว่าเนาะ